เอาชีวิตรอดในป่า วันนี้ เห็นไหมนี่ ทุ่งหญ้าสวรรณาของเรา อ้าว ทีนี้ เราจะมาทำเมนูไก่กันอีกแล้วนะฮะ อันนี้คือขาไก่นะฮะ นี่สังเกตขามัน เกือบเท่าฝ่ามือผมนะเนี่ย มันตัวใหญ่มาก เป็นไก่ตัวผู้นะฮะ ไก่ตัวผู้มันจะมีอ่าตอแหลมๆอย่างนี้เรียกว่าเดือยไก่ ตอไก่นะฮะ เวลาไก่มันบินเป็นไก่ตีมันก็จะใช้ตอเนี่ยแทงเข้าไปเลย <laughs> เรียกว่าไก่มันตัวใหญ่นะฮะ จะซื้อมาเป็นตัวเนี่ย กลัวกินไม่หมด มันก็กินไม่หมดจริงๆนั่นแหละนะฮะ เราก็เลยซื้อมา ชิ้นหนึ่งเขาหั่นชำแหละให้นะฮะ ชิ้นหนึ่งสี่สิบบาท อ่า อันนี้ สี่สิบบาท แล้วก็เครื่องในมัน พวกตับ เครื่องในเนี่ยก็อีกห้าสิบบาท โอเค วันนี้เราจะมาทำ ลาบไก่บ้านกัน นี่ไก่บ้านนะ ไม่ใช่ไก่พันธุ์ โอเค ลาบไก่บ้าน เราก็เริ่มจากเราต้องทำการ อ่า เลาะหนังนะฮะ เนี่ย เอาหนังออกนะฮะ เราต้องเลาะหนังออก โอเค อ่ะ โอเค เรา นี่ฮะ เราก็เลาะหนังออกมาอย่างนี้ จากนั้นเราก็ทำการ เลาะเนื้อมันออกมาเพื่อจะสับนะฮะ อ่า โอเค เราก็ได้เนื้อที่เราแลกมาแล้วนะฮะ จากนั้นเราก็จะนำไปสับให้มันละเอียดแล้วค่อยมาลวกทีหลังนะฮะ โอเค อ้าว อันนี้คือไก่เราสับแล้วนะฮะ สับละเอียดแล้วต่อไปเราก็ไปต้มน้ำซุปที่จะลวกไก่กันเลยนะฮะ อ้าว โอเค อ้าว โอเค ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะ แล้วก็ หอมแดงลงไปเลย จากนั้นก็ ปิดฝารอน้ำเดือดนะฮะ เราค่อยมาลวกไก่ โอเค โอเค น้ำเริ่มเดือดแล้ว เราก็ทำการลวกเลยนะฮะ โอเค เราก็เหมือนเดิมแหละตามสูตรเรา ผมไม่ชอบรวน ผมชอบลวก <laughs> ไม่ชอบรวน ชอบลวกเอา เพราะลวกแล้วมันผมคิดว่าเนื้อมันไม่ใช่หรอก เนื้อมันนิ่มกว่าลวนเอา ลวนเอาเนื้อมันแข็ง นะฮะ อ่า ไป โชว์กลิ่นน้ำสมุนไพรด้วย กลิ่นของข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปลวกเนี่ย เนื้อมันก็จะ อ่า ไม่ค่อยมีกลิ่น กลิ่นของเนื้อไก่เนี่ยมันก็จะลดลงไปด้วยนะครับ เพราะน้ำซุปที่เราต้มเนี่ยมันเป็นน้ำไม่ใช่น้ำเปล่า มันเป็นน้ำสมุนไพร นะฮะ น้ำเครื่องเทศมันก็เลยมีความหอมปนเข้ามาด้วยนะฮะ อ่า แบบนี้ อ่าลวกไป ลวกจนสุกนะฮะ ลวกให้สุกเลยเห็นไหมเห็นขาไหมเนี่ยขาอ่อน <laughs> อันนี้ขาอ่อนไม่ใช่ขาอ่อนนะขาอ่อนเลย โอเค แล้วก็ ลวกก่อน ชู ลวกเสร็จก็เหมือนเดิมเทน้ำ ลวกลงไปเหมือนน้ำซุปมันก็จะเริ่มเข้มข้นได้แบบนี้ อ่าอ้าว โอ้ โอ เคปิดฝาไว้ เราก็ลวกน้ำเดือดแล้วก็ลวกทีน้ำเดือดแล้วก็ลวกทีลวกจนกว่าเราคิดว่าอ่าเราจะพอใจว่าต้องการสุกระดับไหนบางทีการทำมันไม่มีสูตรตายตัวบางคนก็ชอบแบบ ไม่สุกมากนะฮะบางทีก็ อ่า สุกแบบพอดีพอดีอะไรประมาณนั้นบางคนก็ชอบแบบหามๆอะไรเงี้ยมัน มันกำหนดไม่ได้นะฮะแล้วแต่ชอบนะฮะโอเค โอเค เมื่อเรา ลวกไก่สุกแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะใส่พวก กระดูกเครื่องในลงไปลวกต่อนะฮะ อันนี้คือกระดูก ไม่สับหรอกใส่ไปเลย เป็นน้ำซุป เราใส่เป็นน้ำซุป ลงไป ลงไปใส่น้ำซุปเสร็จแล้วก็ ใส่หนังมันลงไปลวกด้วยนะฮะหนังแล้วก็พวก อ่า อะไรนะเครื่องในอ่านี่เครื่องในลงไป วับอย่างนี้เออนั่นแหละ โอเค โอ้โห ดูความดุเดือดเลือดพล่าน หมดแล้วอ้าวต้มต่อไป โจ๊ะ โอเคนะฮะเมื่อ เครื่องในเราเนี่ย มันสุกแล้วใช่ไหมฮะเราก็ตักออกมาเลยนะฮะ ตักโอ้ไส้มัน นี่ เอาโอเคเครื่องใน ตักมา เราไปหั่นนะฮะตักมาแล้วก็ไปหั่น อ้าว โอเค พอ ตัก เครื่องในที่เราลวกไปแล้วนะฮะตักออกแล้วนะฮะทีนี้ก็เหลือแต่โครงกระดูกมันนะฮะ แล้วก็ปรุงน้ำซุปเราเลย เอา น้ำปลา โอเคน้ำปลาซุปเสร็จปุ๊บผมก็จะใส่ ตามสูตรนั่นแหละ ใบมะขามอ่อนนะฮะ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยใบมะขามอ่อน ใบมะขามอ่อนมันก็จะมีความเปรี้ยวความฝาดนะฮะมันจะทำให้การซดน้ำเนี่ยมันจะ มีความอูมามิ เพิ่มขึ้นนะฮะโอเค อ้าว อันนี้เขาเรียก อ่า เขาเรียกอะไรนะ ไข่หลัง ไข่หลังของไก่ตัวผู้นั่นแหละ ไข่ ไข่ไก่ผู้ ไข่หลังเขาบอกกินแล้วคึก <laughs> เขาบอกกินแล้วคึก โอเค มันต้องยังไงกันบ้างเนี่ย เขาบอกตามสูตรไหม โอเค ตามสูตรก็ต้อง เติม น้ำมนต์ลงสักหน่อย อ่า ไป แล้วก็ แล้วก็คึบน้ำมนต์ลงไป ว้า จากนั้นก็ตามด้วย นี่แหละ ยาโดบว่างั้น <laughs> กินแล้วปึงปังไม่เอา เป็นมันๆ ไม่เหมือนไข่เลย ไม่เหมือนไข่เลย เหมือนก้อนไขมันอ่ะ อือฮึ เอ้า ว้าย คึกจริงหรือเปล่าไม่รู้ โอเค โอเค เมื่อวัตถุดิบเรา พร้อมแล้วนะฮะ นี่เครื่องใน ไส้ แล้วก็ นอกอหนังไก่นะฮะ เรา พักไว้ให้เย็นนะฮะ คือผมจะลวกหรือทำอะไรให้สุกเนี่ย เวลาจะทำลาบเนี่ยนะฮะ ผมจะพักไว้ให้เย็นนะฮะ จะไม่เอาแบบร้อนๆแล้วมาทำปรุงลาบนะฮะ เดี๋ยวมันจะ ก็เรียกว่า มันจะทำให้รสชาติมันคล้ายๆ <laughs> น้ำพริก แต่ว่า เอ่อ ผมก็เลยต้องปล่อยให้มันเย็นก่อนนะฮะ แล้วก็ถ้าเย็นแล้วเนี่ยนะฮะ เย็นแล้วหมายถึงว่าไม่ใช่เวลาเย็นนะ หมายถึง อ่า เนื้อที่เราลวกไอ้เนี่ย มันเย็นหมดแล้วนะฮะ แล้วเราก็จะมาทำการปรุงเลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาก น้ำปลาเหมือนเดิมนะฮะ ใส่ลงไป น้ำปลาปุ๊บเสร็จ จากเดิมเราเคยใส่มะนาวใช่ไหมฮะ วันนี้นี่ ฉีกกดหน่อย อ่า ฉีกกดหน่อยนะฮะ ขอฉีกกดหน่อยก็คือ อ่า ผมจะใส่มะกอก บะกอกนา บ้านเฮาเอิ้นบะกอกนา นะฮะ ไม่ใช่บางกอกนะ มะกอกนา โอเค ผมก็จะใส่มันลงไปแทนมะนาว นี่ ปกติเนี่ย อ่า บะกอกหน้าเนี่ยนะฮะ หรือมะกอกนาเนี่ย หรือบะกอกหน้าเขาเนี่ยเขาหรือมะเงกเนี่ย เขาก็จะทำไปใส่ในก้อย เขาเรียกอะไร ก้อยปลาซิว ก้อยปลาขาวน้อย ก้อยปลา ก้อยกุ้ง เขาจะใส่ อ่า มะกอกนะฮะทีนี้ไอ้แบบนี้นี่ใส่มะกอกเนี่ย ก็ไม่ค่อยมีแต่ว่าผมว่ามันกลิ่นมันหอมมันยั่วน้ำลายอ่ะกลิ่นมันเนี่ย ยั่วน้ำลายมากเลยเวลาใส่ส้มตำปลาร้านะปลาร้าสดอ่ะปลาร้า ที่เราทำอ่ะไม่ใช่ปลาร้าต้มสุกอ่ะโอ้นึกถึงแบบตอนสมัยเด็กเลยแซ่บคัก แซ่บมากว่ะ <laughs> นี่แหละก็เลยเอามาใส่ดูเอ้ากินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ทิ้งไปแต่เจอเหอะกินได้แน่ๆแหละ <laughs> อ้าวเราก็ใส่มะกอกไปแล้วนะฮะจากนั้นก็ คนเลย คนลงไปโอ้ยกินมะกอกเนี่ยครับพี่น้อง โอ้โห คิดถึงตอนเกี่ยวข้าวอ่ะ ฤดูเกี่ยวข้าวเนี่ย มันเป็นฤดูที่ อ่า อ่าลูกมะกอกนาเนี่ยนะฮะลูกมะกอกเนี่ยสุกพอดีนะฮะ สุกพอดีแล้วก็ เขาจะลดน้ำ ลดน้ำในนาข้าวนะ น้ำก็จะลดมันก็จะมีปลาที่มัน อ่าไปติดที่ที่เรียกว่าบ่อบ่อน้ำหรือเป็นที่แอ่งน้ำสุดท้ายอ่ะแล้วมันจะไปรวมกันอยู่นั่นน่ะเขาเรียกว่า ปลาปลาข่อนภาษาอีสานภาษาอีสานเอิ่นปลาข่อนเวลา ปลามันไหลไปถอนกันอยู่บวกคุ้ยนะ <laughs> เขาเรียกว่าปลาข่อนนะฮะ นั่นแหละเขาเรียกว่าปลาข่อนทีนี้ก็เขาก็จะนำไปเอาสวิงไปช้อนนะฮะไปช้อนแล้วก็จะได้ปลา อ่าขาวปลาซิวปลากุ้งฝอยกุ้งหอยปูปลาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาคัดเลือกแล้วก็จะมาทำเขาเรียกอีสานก็จะสมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อน สมัยนี้สมัยนี้ก็พอมีอยู่บ้างนะฮะ เขาก็จะ เอามาทำเป็นลักษณะลาบก้อยนี่แหละในก้อยเขาก็ใส่เป็นตัวแล้วก็คนคนคนใส่พริกผงใส่อะไรอย่างที่เราเห็นนั่นแหละ นะฮะแล้วก็กินกันแล้วก็เขาจะใส่ อ่ามะกอกนา สมัยก่อนเนี่ยมะนาวเนี่ยแพงมากไม่มีใครปลูกมะนาวหน้าแล้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ เขาก็เลยใช้มะกอกแทนนะฮะ สมัยก่อนนะทีนี้ก็เวลาจะหมกทำแล้วเขาจะบางคนไม่กินไม่ เขาเรียกอะไรไม่กินดิบใช่ไหมไม่ทานดิบอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไปเอา อ่า อ่า ลาบหรือก้อยเนี่ย พับใส่ใบตองนะฮะแล้วก็ เอาไปปิ้งไฟ ปิ้งไฟเพื่อให้มัน สุกแล้วมันจะหอมมากเลย พูดถึงบรรยากาศสมัย ก่อนนะฮะที่เราจะกินแบบเขาเรียกไงตามวิถีพอเพียงหรือตามมีตามเกิดนั่นแหละนะฮะ เราก็ใส่ไปชอบเปรี้ยวขนาดไหนก็ใส่ผมเป็นคนชอบกินเปรี้ยวนะฮะก็เลยใส่เยอะหน่อย อ่าใส่เยอะหน่อย อย่างนี้ กินกับผักกระเดานี่ ปิ่งผักกระเดาลวกผักกระเดาเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้เล่าถึง อ่าที่เรา พูดถึงเนี่ย อ่ามะกอกนาที่เราแบบเออ มันทำอะไรบ้างสมัยก่อนก็ทำยังไงบ้างอันนี้เล่าให้ฟังนะมันอาจจะกินเวลาเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า คงไม่มีใครดูคลิปเกินสามนาทีหรอก <laughs> แต่ก็ขี้โม้ไปอย่างนั้นแหละ <laughs> โอเคพอจากนั้นปุ๊บใช่ไหมฮะแล้วก็ ใส่ ผงนัวเลยผงนัวเนี่ยเขาบอกมันเป็นนู่นเป็นนี่แต่ผมตั้งแต่เกิดมาจนทุกวันเนี่ยยังไม่มีการห้ามขายเลย <laughs> ถ้ามันไม่ดีก็ต้องห้ามขายห้ามใช้ดิ <laughs> โอเคผมก็จะใส่ลงไปบางทีไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ฝีมือคุณปรุงโอเคใส่ไปครับอย่างนี้เลย คนปุ๊บเข้าไปปุ๊บพอปุ๊บเสร็จ อ่ะ พริกป่น มันเยอะหน่อยก็ใส่หมดเลย ห้าบาท อันนี้ห้าบาท ใส่หมดเลยเหลือเมื่อวานด้วย <laughs> เมื่อวานเราทำอีกคลิปหนึ่งอ่าใส่มาละ ว่า อย่าค้นดูได้ไอ้มันสิเละหรอเละก็มันแสบว่ะ <laughs> อ้าวโอเคพอใส่นี้เสร็จปุ๊บ ต้นหอมผักชี ต้นหอมผักชี ใส่ไป ใส่ไป เสร็จปุ๊บ ข้าวคั่วห้าบาท ไม่ต้องใส่หมดนะ โอเค ใส่พร้อมหอมมาแหละอย่าใส่หมดมันจะแง่ แล้วก็คนอีกรอบ เห็ดหลับไก่ใส่คลิป ใส่เวลาดูตัวนี้ กินไปสิบห้านาทีแล้วอ่าคนปุ๊บ อ่าสุดยอดละนี่ละ ลาบไก่บ้านใส่บักกอกนาเห็นปะทั้งหลายก็มีแต่ว่าก้อยกุ้งใส่บักกอกนา ก้อยปลาซิวใส่บักกอกนา ก้อยปลาขาวหน่อยใส่บักกอกนาอันนี้ ลาบไก่ ใส่บักกอกนาก็ได้ <laughs> คักบ่มูเจ้า แซ่บ บอกตรงมันต้องแซ่บแหละมันไม่แซ่บได้ไง เออ ทำขนาดนี้มันไม่แซ่บก็รู้ให้รู้ไปถ้ามันไม่แซ่บเนี่ยเดี๋ยวเพิ่มน้ำมนต์อีกก็แซ่บเหมือนเดิมโอเค เรียบร้อย โอเค อ้าว เสร็จแล้ว ลาบไก่ ลาบไก่บ้านใส่บักกอกนา โอ้จังสีละพี่น้อง เอา ส่วนอันนี้คือผักของเรานะฮะ อันนี้คือผักกาดหิน <laughs> ผักกาดหินไปแต่กินกับป่นเอาวะ อันนี้คือถั่วนะฮะ เรียกว่าถั่ว มันเป็นถั่วฝักยาวชนิดหนึ่งนั่นแหละ แต่เขาเรียกว่า อ่า ถั่วปี เอิ้นถั่วปี คือเอิ้นถั่วปีบุ <laughs> แต่ก็เป็นถั่วฝักยาวนั่นแหละ แต่เขาเรียกมันเป็นถั่วพื้นบ้านมั้ง เอ้า โอเค นี่แหละ ผักกินแค่นี้ก็พอละ พรุ่งนี้ก็คงจะขี้กระจายอะไร โอเค อันนี้ก็คือน้ำซุปที่เราทำเมื่อกี้นะฮะ ต้มกระดูกไก่ใส่ใบมะขามอ่อน อ้าว ซดน้ำดูสักจวดหนึ่ง อันนี้ขาอ่อน ขาอ่อนนะ ไม่ใช่ขาอ่อน <laughs> โอเค เป่าก่อน เป่าก่อน โอเค รู้เรื่อง อ่า อันนี้ดากไก่หรือตูดไก่นั่นเองนะฮะ วาบ เอออย่างนี้ ว้า อื้อหือ โอ้ร้อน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  โอเค ใช้ได้ พร้อมรับประทานแล้วครับ โอเค อ้าว ถึงเวลาแล้วทีนี้ เราก็ต้อง อย่างนี้ก่อนเลยนะฮะ โอ้ ปั้นข้าวเหนียวนะฮะ แล้วก็ อย่างนี้เลย ลาบไก่บ้านใส่บักกอกนา เอา เชิญชมตามอัธยาศัย อืม อย่างนี้ คุยมาอย่างนี้ ป้าบ คำใหญ่ๆอย่างนี้ อืม อืม ผักกาดน้อย ผักกาดหิน อืม อืม โอ้ แซ่บมากเลย อืม ซดน้ำร้อนๆ อืม อืม ครับ จี๊ดจ๊าดสะใจครับ อืม ว้า เอา อ่า ข้าวเหนียวปั้นกันให้ติดอีกสักคำหนึ่งอ่า อย่างนี้ไหม พริกขั่ว โอ้พริกขั่ว พริกขั่วนะไม่ใช่พริกชั่ว ไม่ใช่พริกล็อกนะฮะ เอา แล้วก็โป๊ะลงไปอย่างนี้ เอา คุยคำใหญ่ๆกินคำใหญ่ๆ รายการกินข้าวคำใหญ่ๆให้คนเบิ่งเอานี่แหละลาบไก่โอ้ <laughs> เอาลาบไก่ บักทั่วปี อืมสดๆ อืม สดน้ำตามได้จักหน่อย ว้า ว้าเนื้อตัวยังเนื้อตัวแขนตีนไก่บ่ อืม ว้าอืมใช้ช้อนก็ได้ เอา มา พริกขั่ว โอ้แสบแสบดากของงานเลย อืม พริกขั่ว ตักขึ้นมา นี่ ข้าวเหนียว ปั้นกันให้ติดวางไว้อย่างนี้ นั่นแหละนี่ สดเลยแบบนี้ นั่นถ้าไม่อยากใช้มือใช้ช้อน โอเค อืม อืม ผักกาดหิน มะเขือ อืม สดน้ำตามมาเลย ว้า ว้าแซ่บคักมาเลย ว้า ปานว่าใส่ซามาต้มมาเลย มีตีนไก่พร้อมท่านได้แห่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งอยู่ว่า บางช่องอะนะ โอเค เอา ว้า มีไส้ด้วย ทำไมไส้มันเยอะจังใส่ไส้ไก่หรือไส้เดือนเนี่ย ว้า ว้าเผ็ด เอา โอเค บักกอก ลาบไก่บ้านใส่มะกอกนา แซ่บโพดคำปมโอเค บายบาย